สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำอ่าสำหรับอาชีพที่วิ่งรถรั่วนะครับ เหมือนว่าเราขับรถรั่วจ้างอยู่แล้วนะตอนนี้เราต้องการรถรั่วออกไปวิ่งเป็นของตัวเองว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างหรือว่าต้องออกรถอย่างไรนะครับผมคือมีสองกรณีคือเราวิ่งของคิวที่ขึ้นอ่าที่ขึ้นอยู่กับบริษัทก็คือเดือนก็โอนค่าบัญชีให้ให้เรียบร้อย หรือว่าเราวิ่งของนายจ้างที่ว่าไม่ได้จดทะเบียนบริษัทวิ่งตามคิวอะไรแบบนี้ไม่ได้เงินเดือนไม่ได้ค่าบัญชีแต่ว่า อ่าจ่ายเป็นเงินสดอ่าก็คือถ้า ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับแยกเป็นสองอย่างเดี๋ยวบอกถ้าเงินเดือนค่าบัญชี เราก็ขอหนังสือรับรองเงินเดือนแล้วก็แนบ full statement เตเงินเดือนเข้าได้เลย เราสามารถออกรถรัวแล้วก็ไปใช้วิ่งงานของเราได้สองถ้าเกิดว่าเงินเดือนเรารับเงินสด ไม่ได้ค่าบัญชี แต่ว่ามีหน้างานมีอะไรอยู่เรียบร้อย ให้นายจ้างออกหนังสือรับรองเงินเดือนให้เตรียมงานแนบหน้าเล่มรถหน้าเล่มรถคันที่เราวิ่งต่อให้เป็น